อะไรฮะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้นี่ไงโอ้ย
ไปแล้ว
ไปไหนอะไรเราฉลามไม่กัดหรอกตัวเนี้ยมาม่าต้องอ่อยเยอะๆหน่อยค่ะมาแล้วปลาฉลามมาแล้ว <laughs>
ส่ง
สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเก๋น้องกาย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่ส่งพวกเรามาเขาเรียกว่า
อ๋อ
มาแบบ
โปรโมทจังหวัดที่นี่นะคะ
ดูมุมมองของจังหวัดจันทบุรีว่ามีอะไรเที่ยวบ้างนะคะกับโครงการอะไรคะป๊าป๊า
สีสันตะวันออกค่ะการท่องเที่ยว
ใช่ท่องเที่ยว 5มิตินะคะโอเคแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นี่เลยหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ
ผ่านจังหวัดเมืองรองนะคะ โอเค มันคืออะไรคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่นี่ฮะ
วันนี้เราจะมาให้อาหารปลาฉลาม
ให้อาหาร
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
เมื่อกี้ดูป้ายผิดหรือเปล่าอาหารเต่าด้วยฟังผิดไหมดูผิดไหม
เฮ้ย เหรอ อุ้ยน่าสนใจจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไป
ไม่ผิดให้อาหารเต่าด้วย
ไป ไป
ไปซื้ออาหารกันก่อนเลย
ไปซื้ออาหารก่อนเลยค่ะต้องหันหลังค่ะป๊าป๊า
อ๋อไปซื้ออาหารก่อนเหรอทางนู้นเหรอคะไปเลยค่ะไป
มาหันหลังค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอตังค์หน่อยค่ะ
ฮะ
มาไม่ได้เอาตังค์
เอาไม่ได้ตังมาฮะโอ้ตายแล้วอ่ะ
แย่อ่ะ ปลาดิบอ่ะ
โอ้ my god นี่ของ
ปลาดิบ <laughs> ไหนไหนไหนอันนี้ขายอาหารค่ะ
นี่แจ๋วเท่าไหร่นะคะ 3 ถัง
นี่ 3ถัง100ค่ะอ่ะเอา3ถังเลยแล้วกันค่ะอ่ะ
นี่ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ตอนนี้เราได้อาหารปลาแล้วค่ะมันเหม็นคาวมากน้องเกดถึงกับแย่เลย
เอามันเหม็นคาวอ่ะ ฮะ <laughs> ไปรีบให้อาหารกันดีกว่าค่ะน้องกาย
นานแล้ว
น้องกายถือได้ <laughs> น้องกายไม่กลัว <laughs> น้องเกดกลัวปลา
กลัวทำไมล่ะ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 
<laughs> สักพักหกใส่ตัว
ล่ะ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 
<laughs> ตรงนี้เป็นกระชังเหรอครับหม่าม้าขา
ใช่ข้างหน้าเนี่ยเป็นแพเนี่ยเป็นกระชังค่ะ
อ๋อเข้าฟรีไหมคะที่นี่
เข้าฟรี
เข้าฟรีนะมีเสียค่าจอดรถนิดหน่อยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆทางหน่วยเขาไม่ได้เก็บนะเมื่อกี้เห็นป้ายเขาเป็นกรรมสิทธิ์ของที่ดินข้างๆเขาอ่ะ
อืม อ๋อค่ะ
เราก็เอาสะดวกเนาะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็คือเหมือนบำรุงอ่ะให้แบบชาวบ้านแถวนี้มี
นิดหน่อยนิดหน่อย มีรายได้นะคะ
รายได้นะคะ
โอ้ตรงนี้บริเวณนี้ก็มีเป็นทะเลนะคะสวยนะคะเนี่ย
ไหนกัน
จะบอกว่าแถวนี้มีรีสอร์ทด้วยนะแบบสวยๆก็มีตรงนู้นอ่ะไม่รู้ชื่ออะไรนะให้เราลงไปว่ายด้วยไหมคะ
วัน อ๋อ ม้าเอาไหมคะ
ไม่เอากายระวังลื่นนะลูกพื้นเป็นกระเบื้องอ้าว
<laughs> ระวังลื่นนะอุ้ยปลาตกแล้วนะหนึ่งตัว
รีบเก็บขึ้นมาสิ
ชี้เก็บขึ้นมา <laughs> คีบขึ้นมา
เดินถึงก่อนอย่าเพิ่งคีบตอน
อย่าเผลอใจไปกินนะลูก
ปลาดิบซาซิมิและสด
<laughs> อันนี้กรงอะไรฮะมาถึงนี่ อันนี้ห้ามให้อาหารค่ะอันแรกนี่
คือเขาจะมีกรงที่ปิดไว้อยู่เขาก็จะบอกว่าห้ามให้อาหารเพราะว่าเขากำลังทดลองอะไรอย่างนี้อยู่
อ๋ออันนี้ห้ามให้อาหารนะคะ อ๋อโอเคงั้นเราเอาไปกระชังไหนล่ะคะนี่ปลาฉลามด้านซ้ายนี่ค่ะ
ไหนคะ
นี่ฮะ
เฮ้ย
นี่ไงเห็นรูปเปล่าเห็นรูปเปล่า
เห็นแต่ไหนเหรอปลาฉลาม
ก็โยนไปดิเดี๋ยวมันก็มากิน
ไปโยนดิ
อุ๊ยชุบ มาไหมอิ่มแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย อะไรฮะ
นี่หายไปเลยอ่ะ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีปลา
ไม่มี
ปลาดาบ
ดาบปลาดาบ
มีปลาดาบไหนพี่ปลาดาบเหรอ
นะ
เส้น
อ๋อมาเส้นฟิชโช <laughs> แต่ว่าฉลามอันนี้อิ่มแล้วค่ะฉลามหูดำนะ
นี่ไง
โอ้นี่ไงหย่อนไปแล้วโอ้โหโชว์ไปเร็วเร็วเลยโอ้โห
แล้วนั้นน่ะกินรุนแรงมาก
โอ้โห
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปลาฉลาม
อันนี้ปลาอะไรคะด้านนี้เป็นปลา อะไรอ่ะ
ปลารัง
ปลาการังเหรอ
ปลาการังหน้างอน
<laughs> หน้างอน
ไม่ใช่ปลากะรังหน้างอน
ปลาการอนหน้า
เอ๊ะ
มีไหม
เหม็นมากเลย
ไหนไม่เห็นกินเลยอ่ะอุ้ยกินแล้วค่ะโอ้
เอ้ย ตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้
ได้เทลงไปทั้งถังเลย
หย่อนเลยค่ะ
ปลาตรงข้างหลังนี่หิวมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้นี่ปลากระพงปลาตัวใหญ่มากเลย
ข้างหลังเหรอ อ๋อ อ่ะปลาฉลามมาไปเลยปะ ปลาฉลามก็ได้อ่ะ
ปลากรงนี้หิวมากเลยอ่ะ
ไหนตรงนี้เหรอมาม่าโยนไปตัวนึงสิ
ป้ามาดูก่อน
ดูนะดูดิเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โหเต็มเลยโอ้โหปลาเยอะไงตรงนี้โอ้โหแย่งกันเลยโอ้โหเอาอีกตัวอีกตัว
แย่งกัน
สามตัวเลยมามะ
โอ้โห โอ้โห นี่อะไรฮะ อันนี้เต่าทะเลเหรอฮะ
เต่าหิว
โอ
กาย้ต้องโยนไปใกล้ๆสิเต่ามันว่ายน้ำไม่
ให้เต่า
อุ้ยมีปลา
เร็ว
โอ้ได้ไหมได้ไหม โอ้เต่าหัวแดงค่ะ
มาไว้เต่าเพิ่งรู้ว่าเต่าว่ายน้ำเร็วอ่ะตัวใหญ่
อันนี้อะไรฮะ
อะไรนะ
ตัวใหญ่มากเนอะ
อันไหนนะ อะไรฮะ
ตัวใหญ่มาก
อะไรตัวใหญ่มาก
ฉลาม ไหนละกายตัวใหญ่มาก
ไหนอ่ะ
มันจะ
โอ้นี่ไงโอ้ยตัวใหญ่จริงด้วยอ่ะโอ้โห
ไหนอะ
ใครเห็นมั่งเมื่อกี้โอ้โห
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ไปตรงกลาง
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ เห็นไหม
ไม่มีปลาตัวเล็กๆมันตอดหมดเลย
มาไหมอุ้ยนี่ไงเห็นเป็นเงาเงาโอ้โห ตอนนี้เราเจอแฟนคลับอ่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแอม
ชื่อแอมเหรอครับน้องแอมปกติดู YouTube ช่องเราอะครับ
เนอะ
ตอนนี้หนูออก YouTube เลยนะครับเนี่ยโอ้โหอย่าลืมไปติดตามด้วยนะ
โบกมือให้กล้องเลยครับ ถ่ายรูปก่อน
หาอะไรคะอันนี้
ตรงนี้หอยนางรมค่ะ
โอ้เขาเลี้ยงหอยนางรมด้วยเหรอคะโอ
นี่
้
เราสอยขึ้นมาสักพวง นั่งแกะกินตรงนี้มันถ้าจะสด
<laughs> น่าจะสดอยู่นะคะโอ้นี่เขาเลี้ยงกันเยอะมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหอ๋อมาม่าจะเดินลงเหรอฮะ
นี่ มาจะตก
<laughs> ไหนฉลามเหรอมีเหรอไม่ใช่ฉลามหรอกลูกตัวนี้
ขอไปให้
อันนี้เป็นปลาแบบตัวแบบ
ปลาอะไรไม่รู้อ่ะแต่ตัวใหญ่มาก
ปลาค้างคาวป่ะเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
มันว่ายคล่องมาก
ไม่แน่ใจตัวอะไร หมาไปทำอะไรคะหมาจะว่ายน้ำเหรอคะ
มาจะลงไปว่ายน้ำกับปลา
ฮะ มาเลยค่ะ <laughs> มีหมามาส่งด้วยหมาเห็นเปล่าโอ้ มีหมาข้างๆมาส่งด้วย หมาอย่าตกไปนะคะ คลิปนี้ล้านวิวเลยนะคะถ้าตกไปเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีคนมาส่งกระป๋องปลาให้เขาด้วย
<laughs> โอเคโอเค
ตรงนี้กินเร็วมาก
เดี๋ยวเกสมาดูหมาม้าลงก่อนเร็วกายมานี่ก่อนลูก ดูหมาม้าลงก่อนเร็ว
มา
หมาม้าฉลามจะกิน ไม่หรอกเกสฉลามไม่กินหมู
ส่งกระป๋องปลา
<laughs> กระป๋องปลา
ก็กลัว
เอาขาเขี่ยๆก็ได้มา แต่ว่าอย่าเตะหกนะ
ไก่
กายโยน
กายมายงส่งกระป๋องปลาให้มามาก่อน
ไก่ไปส่งกับ
<laughs> กายกลัวปลาเกสกลัวปลา หมาบอกไม่เอามันเอานั่นน่ะ
สองกระป๋องเอาไว้ใกล้ๆ
แม่แอนค่ะ แม่แอนจะให้กับมือเลยค่ะ
มาระวังนะ
อะไรคะ ยังไงดียังไงดี ลองดูนะแม่แอนจะให้ละ จะรอดไหมคะเนี่ย
ตกใจกลัวไหมเนี่ย
ให้มันลงไปก่อนเลยหนึ่งตัวให้มันล่อปลามาก่อนหลายๆตัว เป็นไง มาไหม
นี่มีฉลามด้วยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไปไหนอะไรเรา ให้ไปเร็วๆ
ฉลามอ่ะ
เขาฉลามไม่กัดหรอกตัวเนี้ย
เดี๋ยวมันงาบขึ้นมาทำไง
ไม่งาบหรอกเร็วๆ
มันเป็นฉลามเสือดาวอะมา
<laughs> ฉลามเสือดาวฟังดูยังดุอยู่
เนี่ยไปดูตรงนี้สิป้าย
ล่อหน่อยล่อหน่อย
มาแล้วมาแล้วมา
ไหนไหน
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว
ไหนคะ
แกว่งแรงๆหน่อยแกว่งแรงๆ
แกว่งแรงๆหน่อย ปลาข้างข่าว
มาแล้ว
เป็นไงมาเปล่า
ไหนคะ
อยู่ตรงนู้น
โอ้ ไม่เห็นมาเลย
อ้าว มาม้าต้องอ่อยเยอะๆหน่อยค่ะ
หกขา
<laughs> ไม่เกี่ยวค่ะไม่ต้องหย่อนขาลงไปด้วยค่ะ
ไม่ไหว
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ล้อเล่นนะคะ ห้ามทำตามนะ มันมาเปล่า
ไม่เห็นมาเลย
ไม่มาค่ะ
ว่าต้องให้เช้าๆคือถ้าใครอยากนั่งจุดนี้แล้วปลามากินลูบหัวได้คือให้มาเช้าๆตอนนี้ปลามากิน
เหรอ อ๋อ มันไม่ไว้ใจม้ามากกว่านะ
อยู่ใต้สะพานเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ยอยู่นี่ไงเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ยละเลื่อละเลื่อเนี่ย มาแล้วม้ามันเริ่มไว้ใจมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วเร็วๆเร็วๆล่อต่อไปเร็วสีเหลืองๆไว้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาหามาแล้ว
มาแล้วปลาฉลามมาแล้ว <laughs> เอาเร็วดิให้มันไป <laughs> มันอุตส่าห์ว่ายมามา <laughs> มาม้าขาตกลงมันไงได้สักตัวไหม
ไม่ได้เลย
เอาเหรอ
เขาบอกว่าให้มาเช้าเช้าค่ะ
อ๋อ
เพราะเช้าเช้าอ่ะเหมือนมันหิวมานี่คือเหมือนคนให้อาหารเยอะแล้วมัน
อ๋อเลยอิ่มใช่ไหมฮะแต่ถ้าหมาม้าโดดลงไปมันก็ไม่แน่นะฮะ
ได้แหละ มา
<laughs> ห้ามนะคะไม่ได้นะคะโอเคไม่เป็นไร เสียดายนิดหน่อย อะไรคะ น้องเกดน้องเกดเรียกไปทางนู้นแล้ว ดูสิ เป็นไงเป็นไงไหนขอดูหน่อย
ป้ากินแรงมาก
ไหนเหรอโยนไปสิ
ปลากินแรง
ไหนอะ โอ้มันกัดโอ้โห ใครเห็นมั่ง ตอนนี้น้องเกดไม่กลัวแล้วน้องเกดไม่กลัวปลาแล้ว ใช่ หนึ่งอ่ะมาเททั้งถังเลยค่ะเอาลุย
1 2
โอ้โห โอ้โหเป็นไง
ไม่เหลือสักตัว
อิ่มแปร่เลย
สนุกจังเลยนะ
สนุกมากคือแบบเหมือนเด็กๆได้รู้จักพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ
ได้เห็นจริงๆด้วยนะ
ใช่แล้วเอาแล้วนี่อะไรเนี่ย
มาเนี่ย VIP อ่ะมานั่งรอ
โอ้หนูจะกินนะลูก ไม่ได้หรอกลูกทำหน้าหงอยขนาดนี้ปลาสดกินไม่ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวหันไปหากล้องเร็วๆหันไปหากล้องบ๊ายบายกล้องก่อนดีกว่า
<laughs> กินปลา อ่ะโอเคใครจะมาก็มากันได้ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ใช่ค่ะที่อะไรนะ
ยังไม่ได้ให้
<laughs> หน่วยอะไรชื่อยาวเกินเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่าง
สาธิต
<laughs>
เพาะพันธุ์สัตว์น้ำคุ้งกระเบนประมาณนี้แหละค่ะใจความเดี๋ยวขึ้นคำที่ถูกต้องให้นะคะแล้ววันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
มั่นใจไหมคะ โอเคโอเค ได้ค่ะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ
ใช่ค่ะติดตามตอนต่อไปสำหรับการท่องเที่ยวจันทบุรีในแบบฉบับของพวกเรานะคะเที่ยวไทยครอบครัวติดตามเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนต่อไปจะพาไปเดินผ่านชายเลนด้วยเอาบ๊ายบายค่ะ เอามาบ๊ายบายสิบ๊ายบายเอาไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายแก
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย